นะครับ เป็นการ test run ลู่วิ่งครับผม มาติดตั้งสายพานให้ลูกค้านะครับ จากทีมงานของโชคว่องไวฟิตเนสครับกำลัง ช่างกำลังตั้งสายพานให้นะครับ นะครับ ได้มาใส่สายพานให้ลูกค้านะครับผม ตอนนี้ช่างของโชคว่องไวฟิตเนสกำลัง test นะครับ test เครื่องอยู่ว่าโอเคหรือเปล่านะครับทำการ test โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ โดยช่างคิงนะครับ ช่างโบ ประสบการณ์สิบกว่าปีนะครับปรึกษาเราได้นะครับ กับเครื่องออกกำลังกายนะครับ